แล้วเหตุใดเล่าเราเราจะเข้าไปยึดมั่นถือมั่นเอาว่านั่นเป็นของเรานี่เป็นของเรา บ่มีมันสิบ่มีเลยในความรู้สึกนี่แหละจึงบอกว่าแต่ละคน เอาความรู้สึกพอใจเนี่ยของตัวเองเป็นเครื่องวัด วัดกิเลสในใจเจ้าของเนี่ยวัดตัวนี้ละคำว่าวัดกิเลสวัดก็ดี บางคนเลี้ยงลูก ลูกบ่เป็นดังใจนั่นล่ะลูกเจ้าเจ้าก็ได้ทุกข์นำลูกเจ้าเพราะเจ้าเป็นเจ้าของมันเข้าใจบ่ล่ะเออคนป่วย เจ้าโอดโอยโอดครวญ โอ้ยยามใดสิเศร้าได้เจ็บปวดแม่มึงแท้นั่นแหละมันกำลังเป็นของเจ้า เออเจ้ากำลังทุกข์กับมันเพราะเจ้าเป็นของเจ้าของมันแต่ว่ามันบ่เป็นไปดังใจเจ้า พวกเจ้าได้โอดครวญโอดโอยกับมัน นั่นแหละทุกข์นี่คือความจริงที่เจ้าของรู้ตัวเองบ่นี่ ป่วยก็รู้แต่บ่ได้สนใจนำเข้ามาบ่สะเทือนเข้ามาในความรู้สึกภายในเลยเด้ พอมันขาดออกจากความยึดมั่นถือมั่นแล้วมันเนื่องกันอยู่ มันมันมันถ้าจะเว้าแล้ว